สวัสดีครับพี่น้อง เอาพ้อกับอ้ายแสน ชาแนลครับ คือเก่า มื้อนี้ก็มาเบิ่งเตรียมไฮ่ เตรียมพันธุ์อ้อยพี่น้อง เตรียมพันธุ์อ้อยรอปลูก พันธุ์อ้อยตัดไว้แล้วพี่น้อง ป่านี่ละนี่ สูงงามอยู่พี่น้อง ตัดไปเรียบร้อย เตรียมสิปลูก เตรียมรถมาปลูก ถ่าแต่รถมาปลูกพี่น้อง มาเตรียม เดี๋ยวพาไปเบิ่งพื้นที่ เบิ่งพันธุ์อ้อยกันครับพี่น้องครับ ตัดจากป่านี่นะครับพี่น้อง อ้อยขอนแก่น พันธุ์เก่าพี่น้อง จึงบ่ได้ซื้อ เอาพันธุ์ของเจ้าของเอง กะเฮ็ดตัดเรียบร้อย เอามากองไว้ กองท่อนไว้ ท่อนไว้พี่น้อง เอาใบปกไว้เนาะ เพื่อมันบ่ให้มันเหี่ยว รอรถมาปลูกพี่น้อง กองไว้ เตรียมใส่รถปลูก มาเบิ่งพื้นที่ อันนี้ก็พันธุ์อ้อย พื้นที่สิปลูกกะนี่ละ ก็สิได้ไถพรวนดินอีกรอบหนึ่ง พรวนดินขึ้นอีกรอบหนึ่งอยู่พี่น้อง ค้นขึ้น ค้นอีกรอบหนึ่งเนาะ จั่งสิได้ปลูก ก็เตรียมพันธุ์อ้อยไว้เรียบร้อยแล้ว ไถค้นขึ้นอีก แล้วก็จั่งสิได้เอารถมาปลูก ก็ถ่ารถ รอรถอยู่พี่น้อง ถ่ารถไถเขาเจ้าเนาะ เตรียม มื้อนี้ก็มาเตรียมไว้ <coughs> อ้อยตุลาพี่น้อง ฮอดหน้าปลูกอ้อยแล้ว อีสานบ้านเฮาก็นี่ละ ปลูกช่วงเดือนตุลา อ้อย เตรียมพื้นที่พี่น้อง ชาวไร่อ้อย ไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังเฮาก็ได้เนาะ มาเตรียมพื้นที่ วิถีชาวไร่เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง เนาะ เอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากพี่น้องครับ ส่ำนี้แหละครับผม ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อ้ายแสน ชาแนลด้วยพี่น้องเด้อ เอา ลาไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ